นกมีระเบิดอ่ะ
มีสติ๊กกี้
เป็นกล้องตัวหนึง สวยไอตัวหลังเป็นกล้อง ตัวนั้นเป็นกล้อง ตายสวย
ตายหมดละ
โอ้ โห ออโตแมท ชาร์จละชาร์จละ ตัว
โอ้โหเกือบรอแล้วไอ้เซฟ บ่หาย
ตายก็
บ่โดนบ่โดน
หลังบ้าน
เจ็บ ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่งโอเคสวย
ยิงบ่โดน ขาดหนึ่งเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
เก็บปืนประตัน ตาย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 หนึ่งแดมหนึ่ง แดมหนึ่งแดมหนึ่ง ไม่สู้เพื่อน
โอ
เฮ้ย้
ไอ้เหี้ยแม่งเข้าหัวเลยเหรอ โดนหน้าต่างโดนหน้าต่างลงมาแล้วลงมาแล้วโอ้เจ็บมากโอ้โห ไอ้เคนไอ้เคนเจ็บมากเจ็บมาก บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้โดนลงมาแล้ว มันจะออกว่ะมันจะออกว่ะ ไปไหนละ ตายหนึ่ง
สวย
แม่งกูเล็งมา2-3 รอบแล้วบ่หมุนไปไหนสักทีอ่ะ กูหายตัวนี้บดเจอไว้ยิงกูเอายิงกูเอา
เจ็บหนึ่ง หลังสังกะสีหลังสังกะสีกูมาก
ปืน
ตัวเดียวตัวเดียวเอ้ยสองตัวในบ้านตัวหนึ่ง เจ็บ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  ตายตายไอ้ตัวนี้ตายมีแหมตัวหนึ่งอยู่ฝั่งพุ่น มันชุบ
ทุบยัง
ยังเด็กยังเด็ก
มีเก็บเสียงว่ะ
ธนูเจ็บธนูเจ็บธนูเจ็บ ตายธนูตายธนูตาย เหลือตัวเดียวเหลือเดียวหลังส้มมันหลังส้มมัน อยู่มุมนี้ ไหนไหล
สวย
หมดหมดหมด
สแกน